โอ้ผมมีอะไรอยากจะบอกว่าปักตะไคร้ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์ ครับ หนังอำนวยการสร้างโดยทอมครูซใน Mission Impossible อีธานฮันต์รับหน้าที่ในการฝึกเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ของหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ และอีธานกำลังจะแต่งงานกับพยาบาลสาวจูเลียนแสดงโดยมิเชล โมนาเฮที่ไม่เคยรู้เลยว่าฐานะของอีธานคืออะไร
Five.
You have a, a wife, girlfriend?
Four. Three.
ภารกิจล่าสุดของหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ ก็คือการกำจัดวายร้ายที่ร้ายที่สุดเท่าที่เคยเผชิญมา นั่นคือโอเวน ดาเรียนำแสดงโดยฟิลิปซีมัวผู้จัดหาอาวุธและข้อมูลระหว่างชาติ ผู้ไม่เคยมีความเสียใจ ไม่เคยเกรงกลัว หรือไม่เคยมีจิตสำนึกในความเป็นมนุษย์ อีธานจะทำภารกิจนี้เป็นไปได้หรือไม่ ร่วมแสดงโดยไซมอนแพ็กในบทเบจจี้ วิงลาเมสในบทลูเทอร์ ลอเรนฟิลเบิร์สในบททีโอดอร์ โจนทานวิชในบทดีแลน และแม็กกี้คิวในบทเฉินลีใน เอ็ม ไอ ทรี Mission Impossible สาม สวัสดีจ้าหนึ่งสองสามใช่ Mission ภาคสามนะจ๊ะ โอเคเลยครับหน้าปกสวยงามครับ อันนี้แผ่นแท้นะฮะ อันนี้รู้สึกจะซื้อที่เอ่อ Express นะจำไม่ได้ น่าจะใช่ละ Mission สามนะครับ อำนวยการสร้างโดยทอมครูซภาคนี้มีแม็กกี้คิวด้วยว้าว แค่แม็กกี้คิวอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว <laughs> ดาราคับคั่งเลยครับ เยอะมากๆอย่างที่ไตเติ้ลได้บอกไปนะฮะ ภาคนี้เป็นภาคที่ หักมุม มันมันไม่ใช่หักมุม มันมันนอกเหนือจากภาคสองแล้วแบบความรู้สึกแบบ เปลี่ยนไปเลยนะครับ ภาคสองจะออกแบบแนวฮ่องกงหน่อย เพราะว่าอันนั้นจอห์นวูแต่ว่าภาคนี้ก็ฉีกแนวเลย แนว สายลับแบบเจ๋งๆเลยฮะ ในด้านในนะจ๊ะ สองพันหก นะฮะ อันนี้หมายถึงปีที่ฉายนะครับ สวยงามครับ ว้าว สวยนะ จริงๆ อันนี้เป็นหน้าปกอีกอันหนึ่งนะครับ ผมเอาปริ้นแล้วก็มาซ้อนกันให้มันดูหนาๆ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็ยังให้เก้าอยู่นะฮะ มาตรฐานของผมยังให้สูงอยู่เพราะเป็นคนชอบดูหนังนะฮะ แล้วแต่มาตรฐานของพวกท่านเลยนะครับ แต่ของผมก็ประมาณนี้ฮะ ชอบมากครับ เห็นไปสามนะจ๊ะ ไปแล้วนะ เพียเข้าให้